พรรคเพื่อไทยต้องเผชิญวิกฤตความมั่นคงหรือไม่ คำถามนี้กำลังกระตุ้นให้คนไทยหันมาจับตาดูกับการเคลื่อนไหวภายในพรรคเพื่อไทยอย่างใกล้ชิด หลังจากที่นางสาวสุดารัตน์ พิทักษ์พรพัลลภ สส อุบลราชธานีปรากฏภาพร่วมโต๊ะอาหารกับนายเนวิน ชิดชอบประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำให้เกิดคำถามว่าพรรคเพื่อไทยจะเผชิญกับวิกฤตความมั่นคงหรือไม่และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงพลาดไปว่าการเคลื่อนไหวภายในพรรคไม่ได้เป็นเรื่องแปลกใหม่ แต่มันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับทุกพรรคการเมืองแต่ที่น่าสนใจคือวิธีการที่พรรค เพื่อไทยจัดการกับสถานการณ์นี้ซึ่งนายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ สสเชียงใหม่ และหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ออกมาอธิบายอย่างชัดเจนว่าพรรคไม่สามารถรอบุคคลได้และต้องเดินหน้าต่อไปแต่ที่น่าสนใจคือพรรคเพื่อไทยไม่ได้หยุดยั้งการค้นหาผู้สมัครใหม่ที่มีความเหมาะสมมากกว่าและนี่คือจุดที่น่าสนใจว่าพรรคเพื่อไทยกำลังปรับตัวและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเพื่อให้พร้อมสำหรับการเลือกตั้งในอนาคตแต่คำถามที่น่าสนใจคือพรรคเพื่อไทยจะสามารถรักษาพื้นที่และความนิยมของพรรคไว้ได้หรือไม่และนี่คือจุดที่เราต้องรอดูกันว่าพรรคเพื่อไทยจะเลือกผู้สมัครที่มีความเหมาะสม และมีความนิยมในพื้นที่หรือไม่และนี่คือจุดที่น่าสนใจว่าพรรคเพื่อไทยกำลังทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างมีนัยสำคัญเพื่อให้พร้อมสำหรับการเลือกตั้งในอนาคตแต่ที่น่าสนใจคือพรรคเพื่อไทยไม่ได้หยุดยั้งการพัฒนาตนเองและนี่คือจุดที่เราต้องรอดูกันว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถรักษาความมั่นคงและความนิยมของพรรคไว้ได้หรือไม่และนี่คือคำถามที่น่าสนใจว่าพรรคเพื่อไทยจะเลือกทางไหนในอนาคตซึ่งเป็นคำถามที่น่าสนใจและน่าติดตามอย่างใกล้ชิด